วิกฤตการณ์โรคระบาดทำให้เกิดแคลคูลัสจริงหรือ คลิปนี้มีคำตอบครับ เมื่อปีคศ 1642 ครับ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ เขามีชื่อว่านิวตันครับ หลังจากที่เขาเนี่ยลืมตาดูโลกเพียงไม่กี่เดือนครับ พ่อของเขาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนะครับทำให้นิวตันเนี่ยกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเด็กครับ แล้วก็เมื่ออายุ 3 ขวบเนี่ยแม่ของเขาครับก็ได้แต่งงานใหม่ครับทำให้นิวตันเนี่ยตกอยู่ในการเลี้ยงดูของคุณยายครับ ด้วยปัญหาทางสุขภาพและปัญหาทางครอบครัวที่มันไม่มั่นคงครับ ส่งผลต่ออุปนิสัยของนิวตันครับทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เงียบขรึมครับ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับไปกับการคิดประดิษฐ์สิ่งของต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาน้ำนาฬิกาแดดครับหรือวาดรูปเป็นบางครั้งนะครับ และตัวเขาเนี่ยนะมีปัญหาด้านสุขภาพที่ไม่แข็งแรงทำให้เขาครับไม่สามารถเล่นกีฬาหนักๆได้ครับ เขาต้องใช้เวลาว่างครับไปกับการอ่านหนังสือซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คิดค้นหรือว่าศึกษาเรื่องที่เขาสนใจครับ และเมื่อปีคศ 1661 ครับนิวตันก็ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับประเทศอังกฤษนะครับช่วงนั้นเนี่ยเขาอายุได้ 18 ปีนะครับเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับเขาสนใจในศาสตร์หลายแขนงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์หรือว่าเคมีนะครับ หลังจากนั้นครับนิวตันก็สำเร็จการศึกษาครับระดับปริญญาตรีเมื่อปีคศ 1665 ครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษครับต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางโรคระบาดครับอย่างหนักเลยก็คือโรคกาฬโรคครับมหาวิทยาลัยทุกที่ครับสถานที่ราชการทุกแห่งครับต้องปิดตัวลงประชากรหรือประชาชนทุกคนครับต้องกักตัวเองอยู่ในบ้านครับเป็นเวลา 19 เดือนนิวตันก็เช่นกันครับเขาจึงต้องเดินทางกลับมาพักอยู่ที่บ้านครับและในช่วงเวลา 19 เดือนนี้เองครับเป็นช่วงเวลาที่นิวตันเนี่ยได้คิดค้นกฎและสิ่งต่างๆทางวิทยาศาสตร์อย่างมากมายครับและเมื่อเดือนมกราคมครับปีคศ 1666 ครับนิวตันได้ทำการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาลครับเมื่อเขาได้สร้างวิชาแคลคูลัสขึ้นครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนิวตันครับให้ชื่อว่า Method of Fusion ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าวิชาแคลคูลัสครับมีความสำคัญต่อมนุษย์โลกเราอย่างมากๆเลยครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราครับมนุษย์เนี่ยล้วนใช้ความรู้พื้นฐานของแคลคูลัสครับคิดประดิษฐ์เทคโนโลยีใหม่ๆหรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมากมายให้แก่พวกเราครับ น้องๆได้แง่คิดหรือได้ความรู้อะไรจากเรื่องที่พี่เล่าบ้างครับ พี่จะบอกว่านะครับทุกวิกฤตเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอครับเหมือนกับที่นิวตันนะครับเขาใช้วิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสครับใช้ระยะเวลา 19 เดือนที่เขาเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนครับเขาโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาสนใจครับจนวันหนึ่งเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์ของตอนนิวตันเนี่ยเหมือนกับสถานการณ์ของพวกเราตอนนี้เลยครับตอนนี้นะครับเราเผชิญกับวิกฤตโควิดเราไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับเราต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านใช้เวลาครับอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นฉะนั้นน้องควรที่จะพลิกวิกฤตครับให้เป็นโอกาสนะครับอยากจะเรียนรู้สิ่งไหนจัดการเลยครับอยากจะทำอะไรทำมันทันทีครับอยากจะพัฒนาตัวเองด้านไหน ทำมันเลยครับ และพี่ก็เชื่อว่าเมื่อผ่านพ้นวิกฤตไปครับ น้องอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างนิวตันก็เป็นได้นะครับ และถ้าน้องชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับ พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แบ่งปันสิ่งดีให้กับคนรอบข้างที่น้องรักด้วยนะครับ ติดตามพี่นะครับ ได้จากช่อง YouTube ครับ ว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันครับ และใน Facebook ครับชื่อเดียวกันเลยครับ คือเพจว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับ กด See First จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนครับผม วันนี้ครับพี่ครูพี่เทมรังสิวุฒินะครับ ลาไปก่อน เจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ bye bye ครับทุกคน bye bye